มีแฮงให้เจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้นเด้อ
เฮ็ดอันใดก็ให้ได้ทั้งความมุ่งความปรารถนา
ทุกข์อย่าได้เห็นเวรอย่าได้พ้อเด้ ขอให้ได้แต่บุญนี่แหละ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานดีๆ สิได้อยู่ดีมีแฮงเจริญรุ่งเรือง
มาเฮ็ด
มาขอพรได้ใส่บาตร ตักบาตรทำบุญ
หลานเลี้ยงหาหลาน
เลี้ยงผู้ใหญ่เหรอ เขาก็ไป เนื้อไปใต้
ลูกเต้าก็ให้ค้ำให้คูณให้เขา
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเด้ จั่งลูกจั่งสิค้ำสิคูณ
จ้ะ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ตักบาตรตักพกอยู่เรื่อยๆ
ตักบาตรอยู่จ้ะ
เออ
นี่ไปรับบาตรเลยเนาะ เอามามันยากตอนเช้านะ
อ๋อ พออยู่บ่ ได้พออยู่ติ ได้พอกันอยู่ติ
พ่อได้อยู่นำพ่อนำแม่
นำแม่บ่ต้องอยู่ดอก อยู่แต่นำพ่อ
แม่บ่ต้องอยู่ดอก ลืมไปวันนี้
ปากมันไปจังซั่นนี่
ปากมันเคย
ครูบาอยู่นี่จังซี่แหละ ครูบาอาจารย์จังซั่น สาธุ ดีแล้ว เอา ดี อยู่ดีมีแฮงกันแล้ว สบายสบายแล้ว
เอ้ย ให้ตุ้มพ่อเด้อ ให้ตุ้มพ่อตุ้มอ้ายเด้อ นั่นล่ะก็ถึงว่า
หลายเส้น
ก็พอเด้เนี่ย คือว่าคันเฮาบ่ดูแล เฮาก็สิ ลูกเฮาก็สิบ่ดูแลคือเฮาจั่งซี้ล่ะ คือล่ะ ให้ได้ดูแลให้เพิ่นตลอดฮอดฝั่งนั่นล่ะ อันใดสิ่งที่ดีก็มีของกินของอยากก็มาให้เพิ่นกิน ยามเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ นั่นแหละ นั่นล่ะ เออ นั่นล่ะ ให้พ่อได้พึ่งพาได้
โดยมากเด้อ
ซื้อเค้กมาเปิดอยู่
โดยมากลูกผู้หญิงสิเพิ่งได้
พ่อละพี่
แม่ทุกคนนั่นล่ะ
ยามพอ
ก็เห็นบ่ยายบัน
เอามาให้
เบิดทุกคนก็เพิ่งได้อยู่ส่วนคนเดียว
เออ กินบ่ได้
แล้วพ่อเพิ่งได้
เออ ผูกให้อา